สมพงษ์ เนื่องจากคู่นี้เป็นมวยใหญ่นะครับเป็นคู่ย้อนยุค เดิมพันไปกับ 6,000 บาทเราจะให้ชกกันที่8ยก เอาไว้ครูครับ สรุปเอากี่ยกครับ เอา3หรือเอา8 3
เอาสามเอาสาม
3ครับ 3 3 3
สามยกสามยก สามสามสาม
โอ้ย8ยกก็ไม่ได้เฮ็ดหน้าสู้กินแล้วน้อง ตายก่อน 6,000 6,000 คู่ต่อไปมาเลยครับ นำเงินเอา5เอา5 5 5คู่นี้คู่สุดท้ายเนาะอ้าวโอเค เอา5ยก5ยก คู่สุดท้ายครับเนื่องจากคู่ ปานเพชร ทาง ปานเพชรกับเพชรพยัคฆ์ถอนนะครับ เดี๋ยวต้องเบิ่งงานก่อนถ้ามันชกมวยก็จะต่อให้อีกยกหนึ่งต่อเวลาคือผู้บอลนี่
ราเลย อ๋อ
ถ้าสูสีกรรมการไม่สามารถออกคะแนนต่อไปเรื่อยๆเหมือนฟุตบอลนะครับต่อเวลาไปเรื่อยๆ แต่ว่าดูลักษณะของมุมแดงนี่ เหมือนนักมวยเก่านะครับ ดูการไหว้ครูนี่ไม่ธรรมดาครับ แสดงว่ายังมีลายครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่สุพิษด้วยนะครับ นานๆจะได้เจอกันนะครับ ทราบข่าวว่าท่าน ขึ้นเป็นกำนันแล้ว กำนันตำบลสำโรงตาเจนแล้ว ท่านกำนันจันทา พงสุระนะครับเมื่อก่อนก็เป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้ขึ้นเป็นกำนันแล้ว โอ้ ดูครับสรีระ ประเภทปึ๊กเลยครับ ผมแดง คะนองนา น้ำเงินนี่จำรูนพันนะครับ
เคยต่อยกันมาทีหนึ่งแล้ว แดงชนะทีหนึ่ง แดงชนะแต่วัยรุ่น แมน อันนี้มาแก้มือกัน
ต้องดู อาวุธด้วยนะครับไหว้ครูนี่ถือว่า คะแนนเต็ม100เอาไป120นะครับไหว้ครูสวย
ตั้งแต่วัยรุ่น
แต่ว่าดูอาวุธนะ ต้องดูอาวุธ ไม่ใช่ดูตอนไหว้ครูนะครับ คะนองนา
บอคนละบ้าน
ไอ้บอเป็น มวยเจ้าภาพบ่แดงนี่ แดงนี่มวยไม่ได้ใส่นี่ มวยเจ้าภาพเนาะบ้านบ่านี่บ่ น้ำมันเนี่ยมวยไม่ได้ใส่นี่ฮู้กันบ่
สูงครับ
บ้านสวงหัวเสือ อ้าวตีกันได้บ้านใกล้กัน
<laughs> ครูซ้อมซุปเปอร์เจ๋งครูซ้อมซุปเปอร์เจ๋ง
บ้านว่าครับบ้านสวง ยกแรกครับ
ผ่อนแรงหน่อยเด้อผ่อนแรงหน่อยห้ายกไหน
แดงนี่จาก บ้านว่าครับสำโรงตาเจนน้ำเงินบ้านสวงหัวเสือนะครับโอ้ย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 
โอ้ ใจเย็นๆ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับ เดือด เดือด
เบาเบาเบา
โอ้น่าสนใจเลยครับแบบนี้ครับ มาย้อนยุคถือว่าเป็นย้อนยุค คุณภาพเลยครับ ดูการยืนดูการจดมวยกราบมวยถือว่า มวยเก่าทั้งคู่เลยครับ อ้าว 6,000 ครับ คะนองนาแดงน้ำเงินจำรูนพันครับ
สืบเท้าสืบเท้าเข้าเล็กๆเบาๆ
ยกแรกครับยกแรก ยกแรกนี้มีช็อตเสียวๆครับเอาแล้วครับจำรูนพัน มาเสียบหลายดอกเลยครับ โอ้หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยว ของเขามี แบบตีมันนั่นน่ะ ว่าแบบเซิงแบบเสียงพิณเสียงอย่างเป็นสัก ยกที่สองครับคุณที่ห้ายกนะห้ายก
มึงเตะขาก่อนเอวเตะขาก่อนเอวพอเลย
ก็ชนะต้นแล้วว่ะ
พอมึงเข้าใกล้มึงเตะขากอดเอวเตะขา
ยกที่สองครับ ยกสองครับ
มึงมาต้องสอนระยะมึง
แดงนี่
เบียดหนักเลย
คะนองนาครับ จำรูนพันธ์น้ำเงินครับ ดูครับมาแล้วมาแล้ว ป่านสวงหัวเสือครับ ยกสองโยก โยกอย่าโยกนานอย่าโยกนานอย่าโยกนาน อย่าโยกนาน อุ้ย ใส่แตกใส่แตก แข็งแรงเหลือเกินครับ การทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับบนเวที ชกให้เด็กมันดูครับ รุ่นเก่ารุ่นเก่าเสือร้าย โอ้มวยคู่นี้คุณภาพจริงๆครับ
ขายกน้ำทุกขายกน้ำ
ต่อยครับ ขวาต่อยครับซ้าย แม่แกก้มต่ำไปต่อยท้องครับโดนสวนด้วยหมัดครับมาเซ เอาใหม่คะนองนาแดงจำรูนพันน้ำเงิน ช็อตเสียวๆมาแล้วครับ เดี๋ยวหมดยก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 ครับโอ้โห บ้านเดียวกันนี่บ่ เอา ทีมงานท่านผู้ใหญ่สุพิษผู้ใหญ่เก่าครับมาเชียร์แดงครับคะนองนาน้ำเงิน เชียร์ทั้งสองเนาะเอา ยกสาม
ออกเขาออกเขาทุกออกก่อนเขา
ตัดจังกองตัดจังกอง ตัดจังกอง
ดูครับน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วละน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วละ
เดินเร่งเขาออกต่อยมันออกต่อยมันเลย
หมัดแกแม่นนะจำรูนพัน เอาคะนองนาโอ้ยขวาอีกแล้วครับ โอ้ลูกหนักลูกหนักครับ จำรูนพันครับมาประเภทลักไก่ครับเจ้าเล่ห์ นี่ครับ จะต่อยไม่ต่อยแต่เตะครับ คะนองนา
แทงแทงแทงจุก
ดูครับดูครับมาแล้วครับขวามาแล้วหมัดไม่โดนครับ คะนองนา อย่าคิดนานคะนองนาอย่าคิดนาน ศอก ดูล็อกล็อกล็อก
สุกยกขาขึ้นต่อยมัดเลย
ทีมงานบอกว่าต้องเดินครับ ชกกับมวยเจ้าถิ่นต้องทำให้ขาดต้องเดิน โอ้โหโดนสวนโดนสวน เอามาชกกับเจ้าถิ่นต้องพยายามฝ่าเสียงเชียร์ครับ ดูครับแข้งขวา หมัด คะนองนาคอยบวกจังหวะสองครับมาแล้วครับน้ำบานช็อตน้ำบานอ้าวรวบรวบ ยังแข็งแรงยังแข็งแรง
ยกขาขึ้นต่อยมัดเลยนะ
ยกสาม ยกสาม วันนี้เซียนเดชนี่จัดของแปลกของดีให้ดูหลายหลายช็อตครับหลายคู่ นี่ครับย้อนยุคคุณภาพ จำรูนพันจ้องจ้องจ้องเอาหมัดขวาครับจำรูนพัน โอ้ยดูครับเสียงเชียร์เฮโลโลสารพานะครับ หมดยกที่สามครับ มอบหมายให้สารวัตรเดชนนคูณครับดูแลคู่มวย 14 เมษายนนะครับอย่าลืมไปเที่ยว นะไปซื้อบัตร คนละใบครับดูมวยดี 14 เมษายนนะครับ ยกที่ 4 ครับ ทางด้านของคะนองนานี่ ถ้าคิดนานนี่เสียวครับ ต้องโต้ ต้องออกครับ นี่ครับ จำรูนพันธ์นี่แก โอ้อาวุธแกเร็วนะ ดูครับกระชุ่มกระชวยเหลือเกินครับ โอ้ยเอาจังหวะสอง หลอกหลอก โยกฮึบฮึบ
โลดล่ามาโลดล่า
มัดโอ้ย โอ้ยหน้าหงายหน้าหงายหน้าหงาย เอาหมัดขึ้น ต้องล็อกไปเลยครับจำรูนพันธ์ แกต่อยหมัดระยะประชิดนะครับ คะนองนา ทำไปทำมานี่แกเป็นมวยครับอยู่แค่ขวาครับ จำรูนพันธ์ ส.สมพงษ์นะครับนี่จากบ้านสมงหัวเสือนะครับ ขยับขยับ
ลูดละ
โอ้ จะถอยไปไหนคะนองนาจะถอยไปไหน จะถอยไปไหน ถอยไปไหน โอ้ยยิ่งถอยยิ่งเจ็บยิ่งถอยยิ่งเจ็บ ยิ่งถอยยิ่งเจ็บโอ้ยหมอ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 เร็ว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 ขาอย่าขยับขาอย่าขยับ ขาอย่าขยับขา ขาอย่าขยับ
เลิกตัวยละ เลิกตัวยละ
โอ้โหเดี๋ยวน้ำเงินน้ำเงินจะเพิ่งดีใจเบิ้งมูกันเบิ้งมูกัน โอ้ย
ต้นเลิกตัวยอดนักมวยละ
ไปไหนเอา คุณท่านผู้ใหญ่สุพิษครับสรุปชูมือครับ จำรูนพัน ส.สมพงษ์เป็นฝ่ายชนะน็อก